ม.3 แล้วแต่ยังผูกเชือกไม่เป็น แต่เสือกอยากได้เมีย เดินทางไกลมาจากบุรีรัมย์ ยังไม่ได้อะไรเลย3 ปีแล้ว เรียนลูกเสือแต่ไม่เข้า โอ้ยขนาดแต่งชุดลูกเสือไม่ใส่คู่มาเลย <laughs> เอาครับจังหวะนี้ยงยุทธการก่อสร้างครับชุดเสื้อสีม่วงครับพบกับ ท่าคอยแอนสโน นี่ครับโอ้โหเกือบไปครับ ยงยุทธการก่อสร้างเอ็กกุ้ง11ไฮโลครับแล้วมาเจอลูกนี้ยิงไกลเลยท่าคอยเกือบไปแล้วครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เก็บบอลไปไหนหมดครับเนี่ยเจ้าหน้าที่เก็บบอลนะน่าจะไม่ว่างนะเท่าที่ผมดูอยู่น่าจะไม่ว่างนะครับ ครับเจ้าหน้าที่เก็บบอลนะผู้เชี่ยวชาญด้านการเก็บบอลนะ อยู่ที่ ท่าคอยครับท่าคอยแอนสโนครับได้อยู่โอ้ฟาวครับตอนนี้ เป็นฟาวครั้งที่1ครับของทีม ยงยุทธการก่อสร้างครับ มาแล้วครับ ท่าคอยลุยขึ้นไปจังหวะนี้แต่ ได้จังหวะยิงไกลครับ ยงยุทธ พาบอลขึ้นมาครับ แล้วจ่ายติดอีกครั้งหนึ่ง ตัดสินใจโยกยิงลูกนี้ติดบล็อกครับแต่นึกว่าท่าปล่อยจะตัดได้ยังได้อยู่ที่ยงยุทธการก่อสร้าง ส่งมาแล้วยังไงต่อ มาทางขวาครับปีชาชาญครับจังหวะนี้ ที่ชินในนะ
ร้อนกันนะจุ๋ย ร้อน
เอาละครับจังหวะนี้เอาเฮ้ยแม่ยิงไกลเกือบไปครับผมบอกเลยนะครับลุกอยู่ดีๆครับโดนโป้งเดียวจอดก็มีนะครับโอ้ อย่าประมาทนะครับสนามเล็กๆสั้นๆแบบนี้ครับเฮ้ยยิงบอลแรงๆโดนขากระเด้งกระโดดเข้าประตูเองยังได้เลยครับโอ้ เข้าไปแล้วครับตรงนี้ ขึ้นนำเป็น1-0ครับ อะไรวะโค้ชทีมนี้ผู้เล่นยิงเข้าเปลี่ยนออกเลยครับใจร้ายมากนะโค้ชทีมนี้ยิงเข้าผู้เปลี่ยนออกเลยเหรอครับ ใจร้าย เอาแล้วครับตอนนี้ พูดถึงเรื่องการตรงต่อเวลาเนี่ยเมื่อวานนี้ทีมยงยุทธการก่อสร้างก็พลาดนัดแรกไปครับแพ้ไปนะครับ มาไม่ทันกับผู้เล่นเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่แรกครับตอนเราประกาศรับสมัครเราได้ชี้แจงเรื่องระเบียบการออกไปแล้วนะครับ และเราก็วงเล็บไปแล้วด้วยว่าไม่มีการรอ15 นาทีนะครับ พอโดนไปสักทีมหนึ่งแต่ทีมอื่นๆก็จะไม่กล้าช้าแล้วนะครับ บอลอยู่ที่ท่าค่อยครับ คืนกับหลังไปครับยัง ขึ้นเกมมายังไม่ได้ครับอยู่ในแดนตัวเองอยู่ครับค่อยค่อยขยับขึ้นมา แล้วทางซ้าย ไปทางขวาอีกครั้งหนึ่งครับค่อยยังไง ยิงโอ้โห ลูกนี้ เน่งๆนะครับแต่ยิงข้ามคานไปเองครับ โอ้นิดเดียวครับ ยงยุทธการก่อสร้างก็ รออยู่ครับค่อยๆหาจังหวะเข้าทำมาเรื่อยๆอย่างมาเข้าข้างในครับมาที่อินทนัยมาทางซ้ายมาที่สิวัตร มาที่ปียชาญครับหรือเจ้าฟุก มาที่น้องน็อตครับโอ้ออกครับตรงนี้ บอลอยู่ที่ท่าค่อย โอ้โหนี่ครับขาตะของจริงครับเจ้าฟุกเอาแล้วครับ พูดถึงบอก บอลมันออกไปก่อนนะครับลูกนี้ ออกฟาวล์นะครับผู้ตัดสินบอกเป็นลูกเหนียว ไปทางซ้าย ไปที่เจ้าฟุก เดียต้าครับแล้วลูกนี้ยิงเข้าไปแล้วครับโอ้โห เป็น2-0ครับ อยู่ที่ทีมท่าค่อยครับ ท่าค่อยแอนสโน ขึ้นไปทางขวาแล้วแตะโยกหลบลูกนี้ไม่ผ่านครับ บอลยังอยู่ที่ในแดนของยงยุทธการก่อสร้างครับเอ็กกุ้ง11ไฮโล มาแล้วครับจังหวะนี้ยิงโอ้ เข้าไปอีกแล้วครับเป็น3-0 ช่างคอยครับ ลำเลียงบอลอยู่ครับ ขึ้นไปทางขวาแหวกลูกนี้ยังไม่ผ่านครับ โอ้ยิงหนักครับลูกนี้แหมไม่เข้าครับ ตัดถามไอ้เหยียนนี่วันนี้แข่งกี่โมง ถามเหยียนนี่แข่งกี่โมง น่าจะแข่งคู่ตีหนึ่งดูทรงแล้ว2 ทุ่ม แล้วตัดหญ้าล่ะ โอ้ยเกือบไปครับตอนนี้ อยู่ที่ยงยุทธการก่อสร้าง X กุ้ง11ไฮโล เปลี่ยนผู้เล่นชุดที่2ลงมาแล้วครับตอนนี้ เอาละครับเลี้ยงหลบมาจังหวะนี้จะพาบอลขึ้นมาเอาแล้วมาถึงเต้บ้างเล่นขึ้นกลับมาทางไปคืนกลับหลังมาแล้วมาที่หมายเลข10หมายเลข10ทิ้งบอลได้ไหมหมายเลข10หลบไปโอ้โหแหวกแหวกแหวกโอ้ย แม่ เกือบไปครับ แม่เกือบได้แจ้งเกิดครับ แม่ลูกเมื่อกี้หลุดเดี่ยวไปได้ล่อเป้านี่มีโอกาสครับ ก็เรียนแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการแต่งกายนะครับของผู้ฝึกสอนหรือว่าโค้ชนะครับที่จะมาทำหน้าที่นะครับในการคุมทีมสั่งเกมต่างๆนะครับขอให้ท่านแต่งกายเรียบร้อยด้วยนะครับไม่อนุญาตให้ท่านสวมรองเท้าแตะมานะครับ เดี๋ยวเวลาผมเตือนแล้วไม่เชื่อฟังกันเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ผมไปเชิญท่านออกท่านจะเสียหน้าอายเด็กนะครับ ใครใส่หมวกใหญ่ๆมาวะเนี่ย ใครเนี่ยจาออสอ่ะ ไปไหน หมวกหรือใบลานครับ โอ้ มาแล้วครับจังหวะนี้ทีมยงยุทธขึ้นมาทางซ้ายและยังไงต่อโอ้นี่ดาวรุ่งเท่านั้นเลยนะครับเนี่ยชุดสองของยงยุทธเนี่ยดาวรุ่งนะ นี่ครับนี่ก็ดาวรุ่งครับดาวรุ่งคนนี้ยงยุทธนะ โอ้ เอาละครับตอนนี้โอ้ยเกือบไปครับแม่พี่หันไปมองสาวแป๊บเดียวกับจับบอลลั่นเข้าประตูครับ ข้างหลังมาเชียร์ใครข้างหลังมาเชียร์ใคร พี่ต้องถามน้องที่ข้างหลังมาเชียร์ใคร แล้วเป็นไงครับโอ้ยเอาแล้วเอาโอ้ตัวนี้กองเชียร์ท่าปล่อยมาเต็มอัฒจันทร์เลยนะครับโอ้ เอาแล้วครับถ้าปล่อยบอกว่ายิงเข้าให้ลูก200ลูกเมื่อกี้ก็จ่ายนะเพราะว่ายิงเข้าไปพอดีตอนอัดเกมนะครับถ้าปล่อยนะครับ200 บาทนะครับตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย1-3เอาแล้วครับถ้าปล่อยได้ยิงแล้วก็อย่ารีรอครับจะมาวิ่งเหนื่อยๆอยู่ทำไมยิงประตูเลยครับจะได้ตังค์ไปกินขนมกันด้วยพอได้เงินเสร็จแล้วก็ไปซื้อลูกชิ้นด้านหน้าโรงยิมนะครับโอ้ เอาครับตอนนี้หมดเวลาครับก็ ครึ่งเวลาแรกครับเป็นทีมยงยุทธการก่อสร้างครับนำอยู่3-1ครับ ต่อจากคู่นี้ครับ จะเป็น อีกหนึ่งคู่ครับ ที่ มันนะครับผมว่านะคู่นี้ประเทศหน้าแห่ครับจะพบกับน้องมาเวลนะครับวันนี้เนี่ยรอบ16ทีมเริ่มมาตั้งแต่คู่แรกนี่ก็ดุเดือดกันเลยนะครับคู่2ก็ดุเดือดครับคู่3ก็ดุเดือดนี่เดินทางมาถึงคู่4แล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้บอลอยู่ที่ท่าก้อยครับลูกละ200ครับ เสียอ้นอัดฉีดเองเลยนะครับ มาแล้วครับแหมตอนแรกได้ยินเสียงอัดฉีดมาแล้วขึ้นมาเติมเกมรุกตอนแรกก็ยืนกองหลังอยู่ต้องขึ้นมาแล้วครับ บอลจะแพ้จะชนะไม่สนใจแล้วครับต้องเล่นเกมรุกครับ entertain ครับ มาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหบีบสูงด้วยนี่ครับพออัดฉีดแล้วบีบสูงเอาแล้วครับแม่ เกือบไปครับเกือบมาแม่ทีเด็ดนะครับ อัดฉีดก็ถ้าบอกว่าอัดฉีดนี่ถึงจะยิงนะครับ เหมือนพวกรู้งานดีนะพวกนี้ เอาละครับบอลอยู่ที่ยงยุทธการก่อสร้างเอ็กกุ้ง11ไอโลครับอยู่ที่แม่เดี๋ยวปุ๊บเกือบเปื่อยเกือบโดนแย่งไปครับตรงนี้ โอ้โห เล่นมาที่หน้าประตูครับแล้วก็พอออกไปทางขวาแล้วก็ยังไงต่อแล้วเปิดไปทางขวาอีกครั้งหนึ่งหน้าประตูมีใคร โอ้ มีเจ้าน็อตอยู่ครับแล้วก็เป็น4 ประตูต่อ 1ครับ โอ้ บอลอยู่ที่ มาแล้วครับจังหวะนี้ถึงบอลจากหลังมาโอ้โห มาแล้วครับจังหวะที่เจ้าใหม่อ้าวยังไงโอ้โหจ่ายบอลลูกนี้ พิยุทธ์เป็นผมเรียกว่าด่าเลยนะคนนี้จ่ายบอลหน้าประตู เอาละครับจังหวะนี้จะปุ๊บว่าไงปุ๊บโอ้โหกะจะยิงเลยครับ พ่อหนุ ผมยาวครับกระปุก ลากใส่ด้วย แล้วลูกนี้ยิงไกลไม่เผลอครับ แล้วครับยิงไกลคืนบ้างครับ โอ้โหตอนนี้ สู้เลยครับทีมท่าข่อยนี่ ผมบอกว่าอัดฉีดนี่เดินสูงเลยครับ เอาแล้วครับตอนนี้ ทีม ยงยุทธไม่รีบครับค่อยๆเซตบอลขึ้นมาครับ หลอกให้ทีม ท่าข่อยขึ้นมาสูงครับ มาแล้วครับขึ้นมาทางซ้ายเจ้าฟุก น็อตครับน็อตทำไง ไปทางขวาอีกครั้งหนึ่ง แล้วแม่ย้อนหลังนิดเดียวครับท่าข่อยยังโอ้โหขาเขาของจริงครับเจ้าฟุกนี่หมายเลข16ครับของทีมยงยุทธครับ โอ้โห ที่เห็นอยู่ในสนามนี่เป็นคนงานของยุทธเลยนะเพิ่งเทปูนมาเมื่อเช้านี้ พวกชุดสีม่วงเนี่ย เอาแล้วครับยังไงต่อหลอกยิงครับโอ้โห5-1ครับ อยู่ที่ทีมท่าก้อยครับ ต้องระมัดระวังกันนะครับจังหวะเข้าบอลนะครับ ทีมท่าก้อยอย่าได้ลูกที่กินเข้าไปครับ บอลอยู่ที่ทีมท่าข่อยครับ ท่าข่อยนี่ชุดนี้เป็นชุดเยาวชนทั้งนั้นเลยนะครับน่าจะมาแทนรุ่นพี่ๆนะครับเมื่อก่อนนี้ทีมท่าข่อยก็นักเตะ ดีๆหลายคนนะครับ เอาแล้วครับว่าไงนะแม่ เจเจเกือบทำประตูอีกแล้วครับยิงปุ๊บเขาเปลี่ยนออกอีกนะครับไม่ต้องยิงนะครับ อ้าวเอาครับยิงนะไม่ยิงส่งตรงนี้ เอาแล้วครับบอลอยู่ที่ตำแหน่งว่าไง ส่งมาครับทางขวายังได้อยู่ ทางขวายังไงคืนกำลังมาเอาไม่ถึงครับ แล้วหลอกลูกนี้อ่ะทางขวาขึ้นมาหน้าประตูโอ้ยเสียอ้นจะแจกแล้วนะทางขวายิงไหม โอ้ โอ้เอาทางขวายิงโอ้โห ยังไง โอ้ยเกือบครับ ยี่เสียบอลกันนับตังค์แล้วเนี่ยไม่ยิงกันเอง มาแล้วครับ ตัวสำรองมาอีกหนึ่งคนครับทีมยงยุทธการก่อสร้างครับ บอลอยู่ที่ทีมยงยุทธการก่อสร้างครับ โอ้โหยิงไกลก็มีครับ โอ้ตัวฟุกนี่หมายเลข16มีพิษสงครบเครื่องเลยนะครับ เปลี่ยนชุดสำรองมาแล้วครับทีมยงยุทธการก่อสร้างครับเจเต้ ถึงบอลหลอกไปทีนึงโหเลี้ยงแหวกมาไปจุดบอลคืนบอลซ้ายยังไง ตกไปทางขวาครับยังไงต่อแล้วมาถึงข้างหน้าว่าไงโอ้โหยังขึ้นกับหลังครับมาแล้วครับไปยิง ยิงไม่ยิงครับแล้วครับทีม ยงยุทธการก่อสร้างยังไง ปวดหลอกอีกยังไง โอ้โห ยังไม่ยิง ยังไงต่อ ยิงครับแม่ เขาทางชาวคอยครับทางขวายิงไกลเลยโอ้โหไม่ตรงกรอบ บอลอยู่ที่ ทีมยงยุทธการก่อสร้างครับพี่ ทีครั้งหนึ่งส่งไปที่ตะวันนะตะวัน ส่งมาลูกนี้เด็ดแม่ ไม่ได้ครับ บอลอยู่ที่ ชาค่อยครับ บอลไปติดจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับเอาละครับจะได้โต้ขึ้นมาทีมยุทธขึ้นไปทางขวาปาดเข้ามาแล้วโอ้โหให้ชนเสาครับแต่ยังได้อยู่ยังไง แล้วคืนกำหลังมา หน้าประตูจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยังได้อยู่กันแล้ว บอลยังไม่พ้นอันตรายครับโดนทิ่มเข้าไปครับ เป็น6-1ครับ
อันนี้เอาผมเอามาเองนะ
ทีมยงยุทธการก่อสร้างขนาดเจ้าครูยังไม่ลงนะครับถ้าลงนี่ผมว่าผมปวดหัวมากเลยนะครับ
อันนี้ผมเอามาเอง
โอ้ นะครับบอลอยู่ที่ทีมท่าคอยครับ โอ้ฟาวครับเรียนท่าคอย เล่นมาจนจะจบครึ่งหลังอยู่แล้วครับเพิ่งฟาวไปครั้งหนึ่ง เอาละครับอย่างไรครับจังหวะนี้ โอ้โหสวยครับตรงนี้ถ้าเข้าเป็นไงเข้าด้วย อันนี้บวกนะครับจาก200เป็น250ค่าลีลาไป50 บาท ต้องอย่างนี้ คนดูนี่เขาต้องการดูการยิงประตูครับแม่ โอ้โหสุดยอดครับ งานเข้าแล้วครับแม่ ขึ้นมาสูงโดนถ้าปล่อยยิงไปครับ เท่าไหร่แล้วเนี่ย6-2อ้าวมาอีกแล้ว โอ้โหนี่ครับตัวฟุกครับอย่าไปเข้าบอลแกพวดพลาดนะครับ แกหลอกแม้กระทั่งผมนะครับตัวฟุกนี่โอ้ หมดเวลาการแข่งขันครับคู่นี้ก็เป็นทีมยงยุทธการก่อ